มีท่านรองประภาพัฒน์นะคะ อาจารย์ธวัชชัย วันนี้นี่ แม่ผอมอบให้อาจารย์ธวัชชัย แต่แม่ผอจะกินด้วย เพราะอะไรคะมีปลาเค็ม มีปลาเค็ม ปลาเค็มทรงเครื่องใหญ่ อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เนี่ย ว่า
เลยค่ะ เปิดเลย
เปิดเลยห่ออะไรมานะคะห่ออะไรมา เนี่ยค่ะห่อเยอะแยะมาเลย นี่ไง ปลาเค็มทรงเครื่องใหญ่ วันนี้โอ้โหต้มไก่บ้านนะคะ ต้มส้มไก่บ้าน นี่ ต้มส้มไก่บ้าน แล้วก็มีแจ่ว แจ่วด้วยค่ะ นี่ปลาหมึกปลาหมึกจากคุณแม่มาศกับคุณพ่อพรชัยจาก ราชบุรีนะคะ เมืองโอ่งวันนี้
อร่อยค่ะ
โอ้จะกินให้อร่อยเลยมามามาไม่ต้องไปกินที่อื่น มากินด้วยกันนี่สองคนนี้ทำงานหนักเลี้ยงหน่อยวันนี้นะคะ